อร่อยมากๆนะคะ เมนูที่ตื่นเต้นและว้าวที่สุด สวัสดีค่ะ พี่เก๋นะคะ วันนี้มาสเตอร์เก๋ Passion Power พามาถึงเมืองซาเกร็บนะ ที่โครเอเชียนะคะ เป็นเมืองหลวงของโครเอเชีย แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดของเขาอ่ะ ไม่มีร้านอาหารแทบจะไม่เปิดเลย แล้วมาเจอร้านนี้น่ารักมาก แต่ถามเขาว่า ชื่ออะไร เขาไม่อ่านให้เราฟัง เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ นี่ร้านน่ารักมาก ชื่ออะไรเนี่ย ริชิปทิมบริชหรืออะไรสักอย่างเนอะ
Ribice.
ปลา
Ribice.
ปลา
นี่ดูเมนูเขาที่น่ารักสุดๆ แล้วเขาก็ทำร้านน่ารักมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปก็คนเต็มร้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ น่าจะเที่ยงบ่ายโมงเนอะนะ แล้วเราเลือกอาหารไว้แล้ว แล้วร้านเขาน่ารักมาก เดี๋ยวตามไปดูเลย ร้านนี้น่าจะได้รางวัลเยอะอยู่นะ ปี 2020 2021 ของโครเอเชีย ดูสิ น่ารักไหม น่ารักไหม การตกแต่งโต๊ะเขาน่ารักมาก เราก็ interrupt เขาหน่อยนะ มีพนักงานคนเดียวครับ ซึ่งหน้าตาบอกบุญไม่รับนิดนึงนะครับ นี่เป็นร้านที่เราเข้ามาแล้วเพลิดเพลินนะคะ ใช่ไหมคะโค้ชชาร์ปน่ารักเลยตอกด้วย วันนี้เรามี guest นะ เรามาด้วยกันทริปนี้มี3คนนะครับ นี่ดูเมนูเขาโค เราเลือกอะไรไป เราเลือกมีพาสต้า เราเลือกนี้เลย black ravioli นะคะ110เขาเรียกภาษาของเขาอะไร โคลอนเหรอคะ คูน่า ไม่ใช่โคลอน โคลอนนั่นขนม คูน่านะคะ KN เนี่ยคูน่านะคะ เราเลือก dish นี้ black นี้นะคะ แล้วเราก็เลือก grilled beef steak fin แล้วก็เลือก sea bass
ปลากระพงมีอีกชื่อว่าซีเบตเป็นปลาน้ำเค็มที่เรารับประทานกันบ่อยชนิดหนึ่ง
ดูนะคะว่าชีสให้มาขนาดนี้ให้กินกันแบบขนาดนี้เลย ไม่ห่วงชีสเลย ส่วนบาซามิกก็ใช้ยี่ห้อนี้ ไม่รู้ในเมืองไทยยี่ห้อไหนนะ แต่ว่านี่ที่นี่ก็ใช้ยี่ห้อนี้เป็นน้ำสลัด ขวดนี่พี่เก๋ก็ถ่ายยี่ห้อให้ดูนะเผื่อไปซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ครับสเต็กทูน่านะไม่ใช่สเต็กเนื้อนะคะวันนี้กินปลา นะ นี่คือสเต็ก sea bass นะคะ แล้วก็ นี่คือสลัด สลัดผักปกตินะคะ แล้วของชาร์ปคืออะไรคะ เมื่อกี้หมดไปแล้ว4จานนะคะสั่งอีกเพราะว่าซอสนี้อร่อยมากๆนะคะ เมื่อกี้เราสั่งเป็นลาวิโอลี่แต่ตอนนี้พี่เก๋สั่งเป็นสปาเกตตี้แล้วสปาเกตตี้เขาเส้นแปลกเนอะเส้นเขาหนา เส้นเขาหนาแต่ว่าเราขอซอสเดิม เส้นนุ่มกำลังดีนะครับ คือไม่อยากจะบอกว่าอร่อยทุกเมนูคือปลาสดมากเมื่อกี้ปลาสดทุกจานนะครับ เส้นเขาแปลกเลยเนาะข้างหนึ่งดำ อีกข้างหนึ่งเป็น ไม่รู้เขาทำด้วยอะไร เดี๋ยวมาให้คะแนนกันนะคือไม่รู้จะบรรยายยังไงมันอร่อย พูดได้คำเดียวว่า อร่อยเมนูที่ตื่นเต้นและว้าวที่สุดนะ ก็คือลาวิโอลี่นะคะพี่เก๋ให้ไปเลย10นะ10 10 10 10 10แต่เมนูอื่นก็สุดยอดเพราะว่าของเขาสด แล้วมันก็เกลี้ยงเมื่อกี้เกลี้ยงไม่เหลือเลยนะแล้วกินแล้วตกมา400 460นะคะ คูน่านะคะเท่ากับประมาณ 2,000 กว่าบาท เรากินกัน3คนก็ตกกันคนละเท่าไหร่700นะ700-800ได้รสชาติอาหารแบบนี้ ให้ไปเลยนะครับว้าวแล้วบรรยากาศรวมจริงๆแล้วพี่เก๋ไม่มีติเลยอ่ะ ให้คะแนนเต็มไปเลยนะคะทุกอย่างเลยอาหารบรรยากาศทุกอย่างร้านนี้สำหรับพี่ perfect มากนะคะวันนี้เป็นมื้อแรกวันแรกเองอยู่อีก10วันดูซิว่าจะพาไปกินที่ไหนบ้างนะคะมาเมืองนี้ต้องมาที่นี่เลยนะย้ำ สุดยอดประเทศโครเอเชีย อันนี้นะคะเป็นจัตุรัสนะคะพี่เก๋มาถึงเมืองซาเกร็บนะคะประเทศโครเอเชียประเทศโครเอเชียนี้เมืองมีกรุงซาเกร็บเป็นเมืองหลวงของประเทศรูปร่างลักษณะในแผนที่โลกเนี่ยหลายแห่งบอกเหมือนรูปเสี้ยววงเดือน ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามประเทศอิตาลีนะคะได้รับการยกย่องให้เป็นไข่มุกแห่งอาเดนติกตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จัตุรัส รูปปั้นของนายพลบานโจเซฟเจลาซิก ที่ถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของประเทศ และรอบๆบริเวณนี้รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าโรงแรมร้านอาหาร เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมความเจริญตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
1 2 3 2
ตอนนี้นะคะพี่เก๋ก็ขึ้นรถรางมาถึงข้างบนแล้วนะคะ นี่เป็นรถรางที่เมื่อกี้ขึ้นมานะคะ จากข้างล่างจนถึงขึ้นมาข้างบนนะคะ
กำลังจะขึ้นลง
มาดูวิวเลย นี่วิวเห็นเกือบทั้งเมืองเลยนะ เมืองซาเกร็บเป็นเมืองไม่ได้ใหญ่มากนะ เห็นกว้างเลยจากตรงนี้เด็กๆก็ดูวิว
นี่เด็กๆเขาก็มาดูกล้อง
ใช้กล้องส่องได้
คือ
ตอนนี้นะคะเราใช้เงินแค่5
ประมาณ
คูน่า
30 บาท
คูณ6ประมาณ6บาทก็ตกประมาณ 30 บาท
นี่นะคะคือซาเกร็บนะเมืองซาเกร็บเราขึ้นมาบน
นะคะ นี่คือเมืองซาเกร็บ
ภูเขา
นี่ขึ้นมาบนภูเขานะคะ
สวยงามมาก
สวยงาม สวยงามมากนะนี่เป็นด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่โบสถ์ที่ใครๆก็ จะขึ้นจาก รถรางขึ้นมาจริงๆเดินขึ้นมาได้เลยนะคะ
พอเราออกมาจากสถานีปั๊บมาชมวิว
นี่ ออกมาจากสถานีปั๊บแล้วก็มาชมวิว
เห็นทั้งเมือง
เห็นทั้งเมือง คือเอาง่ายๆเลยเดินได้เกือบจากตรงจัตุรัสนี่เดินมาขึ้นมานี่ก็เดินถึงกันหมดนะคะ เมืองเล็กๆ ย่านใจกลางเมืองอ่ะจะเล็ก เดินถึงกัน สถานที่สำคัญสำคัญเดินถึงกันหมดเลย นี่ เออตึก รามบางช่องน่า สวยงามหมดนะครับ คนก็เข้ามา นี่ มาถ่ายพรีเวดดิ้งครับ เข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้ง กันนะคะ เห็นหลายคู่มากเลยนะ ที่มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ นี่ วู้ นี่เรากำลังเดินมุ่งหน้าจากถนนไปที่โบสถ์นะเราเห็นมองไปไกลๆเราเห็นแล้วนะนี่เป็นโบสถ์เล็กๆก่อนจะถึงโบสถ์ใหญ่ นี่ก็เป็นอีกโบสถ์หนึ่งนะ โผล่เข้าไปดูซิว่า หน้าตาเป็นอย่างไร ประตูสวยเชียว นี่พี่เก๋โผล่ให้ดูความงดงามแล้วคราวนี้เราจะกำลังไปโบสถ์ใหญ่ นะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยนะคะ เห็นมาเดินไปจะเห็นธงโครเอเชีย อันหนึ่งข้างซ้ายจะเป็นธงโครเอเชียส่วนข้างขวาเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆดูซิว่าเป็นธงอะไรพี่ไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็ขึ้นมากันถึงด้านบนแล้วนะคะของซาเกร็บนะคะ ก็มาดูโบสถ์เลยโบสถ์นี้ชื่อว่า St. Mark นะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะว่าคุ้มมากที่จะขึ้นรถรางมาดูนะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ด้านบนนะคะเป็นกระเบื้องโมเสสนะคะ อันนี้เป็นลายตราประจำเมืองของโซแกรบอันหนึ่งนะคะที่เป็น รูปนั่นแล้วก็รูปอีกอันหนึ่งธงก็จะเป็นรูปของโครเอเชีย นะคะมีสองธงนะคะสองธง นี่พี่เก๋ นี่สวยงามไหม นี่เรากำลังเดินมาถึงประตู เมืองเก่านะคะอันนี้ประวัติของเขาก็มีว่าเป็นประตูเมืองเก่าเดิมเป็นประตูไม้นะคะแต่ถูกไฟไหม้แต่แปลกมากเลยรูปของพระแม่มารีไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อยชาวเมืองก็เลยเลื่อมใสนะในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนี่ก็เลยเปลี่ยนเป็นประตูหินไปเรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปดูข้างในสิในลูกกรงสิว่าด้านในเป็นภาพวาดของพระองค์แหละที่คนนิยมมาท่องเที่ยวนะคะเพราะว่า รูปพระแม่มารีไม่ไหม้เลยแปลกมากแล้วคนก็มานั่งเหมือนมานั่งสวดหรือมานั่งเพลย์อยู่ตรงนี้นะก็เราก็จะเห็นเก้าอี้นะสำหรับนั่งนะคริสเตียนก็คงมาแล้วก็นั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้นะคะ สองคนอาจจะนั่งอยู่ในฉากเขาด้วยนะ เดินออกจากโบสถ์นะคะเราก็เดินไปเรื่อยนะคะทางลงไปที่จะกลับไปที่จัตุรัสของเราเหมือนเดิมนะแต่เรามาเจอร้านที่น่ารักมากเลย พวกพี่เก๋ก็เลยตัดสินใจนะเข้าไปดูซิว่าคนเต็มร้านเนี่ยมันคือร้านอะไรเลย ไม่รู้เลยนะครับภาพมันเป็นร้านอะไรนะเดี๋ยวไปดูกันซิคนเต็มร้านเลย เป็นวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เดินเข้าไปดู มีขนมอะไรไม่รู้เป็นก้อนๆ นี่ นกกับชาร์ปโค้ชชาร์ปมาสั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูสิขนมหน้าตาเป็นแบบนี้เป็นก้อนๆ แต่ตกแต่งร้านได้น่ารักมากเลยนี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ ที่นั่งมีนั่งเป็นคู่ๆโอ้คนกินกันเป็นเรื่องเป็นราวนะ ขนมก้อนๆแล้วก็มีหลากหลายรสมากเหมือนโดนัทน่ะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่โดนัท มันเป็นมันฝรั่ง นะที่ทำหลากหลายรสแปลกไม่เคย พี่เดินทางมาทั่วโลกไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้มันคือมันที่อยู่ในนี้ นี่มีหลากหลายรสเลย เดี๋ยวเราไป ดูกันจริงๆพี่กินไม่เป็นหรอกมันเนี่ยนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดีกว่าว่า นกกับโค้ชชาร์ปกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
น่ารักกล่องเขาก็น่ารัก
กล่องเอากลับบ้านก็น่ารักนะคะมีหลายไซส์ เมนูเขาก็ โลโก้เขาน่ารักมากเลยชื่ออะไรนะคะ เฟอร์
49
ฮะ เฟอร์ดินาน
49
คิดเดอร์ มันเป็นสไตล์ไหนคะรสชาติเมื่อกี้ถามช้าไปแล้วว่าแบบนี้พี่เก๋กินไม่ค่อยเป็นให้เล่าสิ
มันเป็นแป้งอะค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นแป้งที่ทำมาจากมันฝรั่งนะคะ potato dough เป็น potato dough ค่ะ แล้วก็ ทีนี้เขามีครีมด้านในนะคะครีมด้านในมันก็จะแบบหอมหวาน แต่ไม่หวานมากไม่เลี่ยนกำลังดีอะค่ะ อร่อย แป้งมันก็จะนุ่มๆไส้มันก็จะหวานๆนุ่มๆแต่ไม่หวานจัด แต่ว่ากินกับนมร้อนในตอนที่อากาศเย็นๆกำลังดีค่ะ ร้านน่ารักนะเวลาเราไปไหนเนี่ยถ้าเราได้ทานขนมของท้องถิ่นเราก็จะมีความสุข
พี่เก๋นัดเจอเพื่อนนะคะที่นี่นะ
Konoba Didov san. Konoba Didov san.
Are you sure about that?
นี่เป็น ร้าน local อาหาร local ของโครเอเชีย You tell about this restaurant?
So this restaurant is, the name is Konoba Didov San,
อ่าฮะ
and the Didov San means grandfather's dream.
อ่า
And I think it's based on one of the dishes here.
They have local Croatian cuisine,
ว้าว
and this is one of the local cuisine. It's called strukli, and it's pastry. It's pastry, potato-based pastry, I think, with cheese, local cheese.
อืม
So it's very yummy,
Yeah.
very warming. Like you feel warm after you eat it.
อ่าฮะ
And then yeah, we have some mushroom soup and yeah.
รสชาติเป็นไงคะชาร์ป
หืม
รสชาติเป็นยังไงครับ
อร่อยดีนะคะ
นกรสชาติเป็นยังไง
โอ้ ซุปเห็ดนี่อร่อยมากๆค่ะ
เอออันนี้ใช่ไหมใช่ซุปเห็ดอร่อยมากนะมันมี texture เลย
เข้มข้นมากๆ จริงๆอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากจริงๆ ค่ะ
นะ มันมี texture
หอมด้วยค่ะ
อ่า
หอมเข้มข้น
อันนี้เนี่ยอันนี้เมื่อกี้พี่เก๋ชิมแล้วล่ะ
อ่าฮะ
มันเนื้อแน่นนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มี creamy ใครที่ไม่ชอบครีมอาจจะไม่ชอบ
ค่ะเมื่อกี้อย่างที่เราเชียวว่ามัน
แต่ เราชอบ
ค่ะมันคือมันแป้งมันฝรั่งแล้วก็ชีส
อ่า ใช่มัน ใช่มันมีมันฝรั่งมีชีสแล้วต้องชอบชีสมากๆด้วยนะ มันแน่นอ่ะกินแล้วมันแน่น
มันแน่นเพราะว่าเนื้อมันเป็นมันเป็นแบบว่าแป้ง
มันแน่นเนื้อเลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับเป็นโปะกับแป้ง
ค่ะ
เนื้อแน่นแล้วชีสเข้มข้นอร่อย
ค่ะ
แต่ซุปนี่ให้แบบดาวล้านดวงไปเลยนะซุปอร่อยมากนะ
ใช่ใช่ซุปดีมากซุปดีมาก
อืม
ร้อนๆยิ่งดีค่ะเหมาะกับตอนนี้อากาศ
นี่นี่ ใช่ ใช่
เย็นๆนะคะหนาวๆแล้ว
เพราะเราตอนนี้หนาวเหมือนกันนะที่โครเอเชียตอนนี้
ค่ะ ประมาณ10นิดๆนะคะ
ประมาณตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณอ๋อตอนนี้มา16แล้วค่ะตอนนี้ประมาณ16ค่ะพี่เก๋
16
ค่ะเมื่อกลางวันหนาวกว่านี้ฝนตกเมื่อกลางวันประมาณ 14
อ่า ใช่วันนี้หนาวตอนนี้อายุตอนนี้
โอ้ no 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 ประมาณ14 แล้วค่ะ
ประมาณ ตอนนี้ 14ค่ะกำลังดีเลยค่ะเนี่ยกินไม่หยุดเลยนะคะนี่ซุปร้อนๆนะคะใส่ใหญ่เลยนะวันนี้เหนื่อยมาก <laughs> จะสลบแล้ว <laughs> นะ
เพิ่มได้นะคะ
อืม
ซุปค่ะซุป
it's good นะ
Mm-hmm.
How wow I have the scoring wow until 10 which one you like most from the first one?
The score
Oh, I like the first one more.
You like the first one อ่า
The first one is sopanik, sponik,
นะครับ อ่าฮะ
I think.
อ่า
It's yeah, because it has vegetable inside.
โอเค which one
<laughs> I like the first one.
is lost แล้ว
at that one เดี๋ยวให้เขาดูนะครับ คือเรามาได้ชิมไปเมื่อกี้นะคะเขาราเชลบอกว่าชอบเมนูนั้นนะคะเมนูนั้นคือ
So I came here to eat this.
อ๋อ โอเค
Soparnik.
ไหน โอเค นี่ โอเค this one นี่ อันนี้เป็นเมนูที่ราเชลชอบมากนะคะ นี่นะ อ่านนี่เป็นภาษานี่ไม่ใช่ not English นะ ใช่ไหม
โครเอเชีย
โครเอเชียนะคะ เมนูนี้นะคะ ที่เขาว่าเด็ดแล้ว ซุปของเราซุปเห็ดก็ธรรมดาอันนี้นะคะ mushroom soup นะคะ คูน่า32 คูน่านะคะ this one นี่ค่ะอันนี้ที่อันนี้คืออันนี้ อันนี้คืออันนี้ นี่ นะก็ เท่ากับ3 50 คูน่า นะวันนี้เราก็เลยมากิน tradition โครเอเชียนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนแนะนำมาพี่เก๋ก็คงกินไม่เป็นนะ บอกแล้วว่าว้าว10นะ กวาดคนเดียวหมด คือเขาทำได้เข้มข้นมาก มันไม่ได้หน้าตาเหมือนซุปเห็ดที่เราเคยกินนะ มันแปลกๆไป แต่ texture ของเนื้อมันจะกรอบเค็มๆ สุดยอด เกลี้ยงอ่ะ I like it.